3 วิธีเตรียมต้อนรับรอมฎอนในปีนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ดูคลิปนี้ ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ทุกท่านอายุยืน จนทุกท่านเนี่ยได้พบกับรอมฎอนอีกครั้งหนึ่งในปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งแรกเลยนะครับกับการเตรียมตัวในการต้อนรับเดือนรอมฎอนในปีนี้คือเตรียมสมองและหัวใจครับ สมองหมายความว่าเตรียมความรู้ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับรอมฎอนไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตตลอดช่วงของเดือนรอมฎอนอิบาดะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้ในเรื่องของผลบุญที่มันทวีคูณมากกว่าเดือนอื่นๆแล้วก็ข้อห้ามต่างๆเกี่ยวกับการถือศีลอด สิ่งที่สามารถผ่อนหรือละเว้นได้ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนรอมฎอนอาทิเช่น ถ้าเกิดว่าเราทานซูฮุรอยู่แล้วกับข้าวเนี่ยยังอยู่ในปากนะครับแล้ว เขาอาซานกันและ จะทำยังไงหรือเราอาจจะ ตื่นสายไม่ทันได้นิยัตหรือ เหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเดือนรอมฎอนถือศีลอดอยู่ดีๆประจำเดือนมาจะคิดยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีความรู้เป็นอย่างมากเลยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนอย่างมีความสุขนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผลบุญนะครับว่าการไปละหมาดตะราวียะห์การบริจาคทานการซอดาเกาะห์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยโอ้โหอัลลอฮ์จะให้ผลบุญอย่างมากมายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต่อมาก็คือเตรียมหัวใจ เตรียมหัวใจหมายความว่าเราต้องมีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์แบบ 100% เลยว่า เราต้องการให้รอมฎอนในปีนี้เนี่ยเป็นรอมฎอนที่ส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรามากมายสักแค่ไหนมาชาอัลลอฮ์ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเราต้อง มุ่งมั่น ตั้งมั่นเลยว่าขอให้รอมฎอนในปีนี้เป็นรอมฎอนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของฉัน ที่แตกต่างจากรอมฎอนในปีที่แล้วและก็ปีที่ผ่านๆมา เราต้องอัปเกรดอีหม่านของเราให้รอมฎอนซึมซับเข้าไปในหัวใจของเรา เปรียบเสมือนว่ารอมฎอนเปรียบเสมือนว่ามันคือการที่เรา เข้าแคมป์เข้าค่ายเข้ามหาลัยเพื่อที่จะซักฟอกหัวใจของเราครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมด้านหัวใจเนี่ย ดูคลิปนี้แล้วไปทำการบ้านด่วนเลยนะครับ ให้รอมฎอนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างอยากจะให้เราเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมารยาทอัคลากของเรา พฤติกรรมของเราสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำตัวไม่น่ารักเราอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ให้รอมฎอน ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวช่วยใน ที่คอยกำกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขยันในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยละหมาดตรงเวลาละหมาดซุนนะห์เราไม่ค่อยละหมาดอัลกุรอานไม่ค่อยได้อ่าน จงให้รอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการฝึกฝนชีวิตของเราเพื่อที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ผ่านอิบาดะห์ต่างๆเหล่านั้น ถัดไปก็คือเตรียม ร่างกายของเรานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้วอร์มตัวเอง ออกกำลังกายบ้างโดยเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้นะครับออกกำลังกายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเห็นดวงเนี่ยวันจันทร์เราถือศีลอดละออกกำลังกายฟิตร่างกายหน่อยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยถือศีลอดวันแรกเนี่ยบางคนอาจจะเป็นลมก็ได้ดังนั้นเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมเพื่อที่เราจะได้มีแรงในการตื่นละหมาดตะฮัจญุดในการกิยามุลไลในการละหมาดตราเวียในการถือศีลอดในกลางวันและก็อ่านอัลกุรอานอย่างมากมายสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆเลย และการเตรียมตัวเข้าสู่รอมฎอนในข้อสุดท้ายก็คือเตรียมเสบียงแห่งการบริจาคทานเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับทุกท่านผมอยากจะแนะนำสิ่งที่จับต้องได้ก็คือเสื้อผ้าที่เราใช้มานานหลายปีแล้ว มันเต็มตู้แล้วเอาออกมาบริจาคบ้าง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเหลือเก็บไว้ เตรียมเพื่อบริจาคในยามค่ำคืนตอนที่เราไปละหมาดตราเวียห์เผื่อว่าได้ตรงในคืนไลลาตุลกอดร์เท่ากับว่าเราได้บริจาคในคืนนั้น 1,000 เดือนว้าวมาชาอัลลอฮ์อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆดังนั้นเตรียม หัวใจเตรียมเคล็ดลับความรู้ต่างๆเตรียมร่างกาย แล้วก็เตรียมทรัพย์สินเสบียงของเราเพื่อที่เราจะได้บริจาคจ่ายซะกาตซอดะกอฮ์ให้กับคนยากจนเด็กกำพร้าแข่งขันกันทำความดีให้เต็มที่ในเดือนนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจและก็อวยพรให้กับทุกท่านและทุกท่านอย่าลืมดูอาให้กับผมด้วยผมจะทำหน้าที่ในการแนะนำสิ่งดีๆแชร์ริ่งให้ทุกท่านได้ทราบเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้นำความรู้เหล่านี้ได้ไปประยุกต์ใช้ได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันตลอดช่วงของเดือนรอมฎอนในปีนี้และทำให้ทุกท่านได้อยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งความพอพระทัยจากอัลลอฮ์และได้รับความพอพระทัยและได้รับการให้อภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ทุกท่านโชคดีมีวันดีๆและมีวันที่ยอดเยี่ยมครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์